สวัสดีครับ
สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนจ้ามื้อนี้ก็มาพ้อกับช่องแม่อ้วนพากินพาแซ่บนะจ้ามื้อนี้แม่อ้วนสิพามากินข้าว ก้อยเนื้อ จากก้อย มาตั้งนี้จังน้อยพอจัง
อืม
กล้องเขา ก้อยเนื้อ จ้าอันนี้ขัวสุก มาจ้าพี่น้องมากินนำกัน กับข้าวมื้อนี้ มาแข้ง แข้งแซ่บๆ พริกกันเนี่ย
อืม
เก็บมาจากกระถางหลังบ้านเสียบท้องแล้วกินเผ็ดไร กินกับแม่ไม่อ้วน
กินก่อนเลยเดี๋ยวผมกินด้วย
อ่ะ
อร่อย แซ่บแซ่บ
อืมผักติดมือ
ขอกินมื้อถึงไงไปนา
เรียกง่ายบ่เนาะบัด เพิ่นว่าพอติดมือคนใหญ่เป็นน่ะ แซ่บๆ
เฮาก้อยเลยแล้วก็ไปคั่วแซ่บจ้ะพี่น้อง
อืม
มาแข่งกับแซ่บ
อืม
ลูกค้าเก็บมาให้ กรอบที่ดีไหม
อืม
กินบ่ไหวปะนะเพิ่นว่า
อืม
แซ่บแซ่บพี่น้อง
อืม
ต้นหอม แซ่บบ่พอจัง
แซ่บ
โดนๆกินเทื่อนึงจ้ะพี่น้องแซ่บๆก้อย บ่ได้กินโดนละ เดี๋ยวมื้อหน้าเสียต้มแซ่บสู้กินนะจ๊ะ พอเขาจักปั้นนะ ตั้งอยู่ไกลยื้อบ่ถึง <laughs> เขาฮ้อนๆ หนึ่งมาใหม่ๆ คันยื้อมันก็อยู่ไกลไหมพี่น้อง
เหี่ยวหัวล้านย่อยปอกๆ แซ่บ
แต่บ่แซ่บก็สังเกตเหี่ยวหัวล้านเด้อพี่น้อง
อืม
เดี๋ยวซิมให้พี่น้องเบิ่งจักคำก่อน ก้อยเนื้อ รสชาติก็แตกต่างกัน ออกหวานๆ <laughs> ก็ของแม่นเพิ่นว่าอย่าเฮ็ดสุกแล้วมันสิอัน
อืม
บ่รสชาตินะ เฮาก้อยแบบบ่ได้ใส่เลือดนะจ๊ะแซ่บๆ
เผ็ด
บักพริกเนาะ
อืม เผ็ด
เผ็ดบ่แสบท้องใครตัว เดี๋ยวมื้อหน้าสิเฮ็ดต้มแซ่บสู่พ่อแม่พี่น้องกิน
อืม อืม
มื้อนี้กินก้อยก่อน
อืม อืม ข้าวติดมือดีขนาดเลย ปลาผม
มันไปดำไฮ่ดำนาหลกกล้าบ่
อืม
เผ็ดเป็นตาหน่ายพี่น้อง
อืม
โอ้ แซ่บคักพี่น้องเด้อ ข่อยอิ่มแล้วเด้อ ข่อยกินเอากินเอา
อืม
อิ่มแล้วพี่น้อง ก้อย ขั่วสุก คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะจ้า คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ